ขิงเพียว จบทุกปัญหาเส้นผมด้วยสมุนไพรไทย ไร้สารเคมี ได้ฟังกันหรือยังคะสำหรับซิงเกิลใหม่ของลูกทุ่งสาว มิวส์เชค ที่เพิ่งปล่อยออกมาให้แฟนๆ ได้ชมได้ฟังกัน ว่าแต่ซิงเกิลนี้จะเป็นแบบไหนอะไรยังไง ไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยค่ะ
ยังไงบ้าง
งานเพลงก็เพิ่งเพิ่งปล่อยซิงเกิลไปค่ะขี้แพ้รำพึงเป็นเพลงช้าๆแล้ว เพราะว่ามิวจะออกเพลงเร็วๆมาตลอด แล้วก็ได้มาปล่อยซิงเกิลเพลงช้าหลังจากที่ไปประกวดนางงามมาใช่ไหมคะก็กลับมาให้แฟนๆหายคิดถึงกับเพลงช้าๆเพราะว่าไม่ปล่อยเพลงช้าๆมาก็นานแล้วเหมือนกันค่ะ ก็เลยมาจัดให้ตามคำขอแล้ว
อืมเพิ่งปล่อยไปใช่ไหมคะ
เพิ่งปล่อยไปเมื่อเอ่อเดือนกว่าๆได้ค่ะ
แฟนๆว่ายังไงบ้าง
โอ้โหชอบมากค่ะ เพราะว่ายังเป็นยังคงเป็นเพลงช้าที่ทั้งซึ้งทั้งเศร้าแล้วก็ลูกกระเซาเยอะเหมือนเดิมนี่ <laughs> จริงๆ ปีนี้มีอีกหนึ่งเพลงด้วยว้ายอุ๊บอีกละ
อ๋อ
ก็จะปล่อยเดือนหน้านี้แล้วค่ะ เดือนธันวา
อืม
เป็นเพลงที่มี featuring ด้วยนี่กับเพื่อนนางงามหนึ่งคนนั่น
อาร์มชุติมา
อุ๊ยอุ๊ยก็อุ๊บอุ๊บไว้ก่อน ก็เป็นเพื่อนนางงามที่ร้องเพลงเก่งด้วย
อ่า
หูนี่ใบ้สุดๆแล้วนะ
อ่าฮะ
ใช่ ก็อยากให้ทุกคนอยากเซอร์ไพรส์ทุกคนค่ะ ก็ต้องรอติดตาม
เป็นเพลงช้าๆหรือว่าเป็น
เป็นเพลงช้าๆค่ะ ใช่
ธันวาได้ฟังได้
ธันวาค่ะ ได้ฟังแน่นอน
รอชมรอฟังได้เลยนะคะทุกคน ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย